เราจะเล่นอะไรครับ
ได้แล้วครับ
พอพอใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่พวกเรา
ดู ดูรอย
ANONA นะ วันนี้เรา
ดูดูดูรอย ดูรอย
วันนี้วันนี้เราจะมีเกมมาเล่น
เหี้ยอะไรเกี่ยวมากก็ไม่รู้
ไม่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 เชิงว่าเกมหรอกแต่จะเป็นเชิงแบบ
เกม ทดสอบ
เออ
ทดสอบ
ทดสอบการทรงตัว
ทดสอบ
ทดสอบการทรงตัวของมอไซค์
เออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าเราพวกเราก็ไปทำแบบขี่แล้ว
ของเราเนี่ย ครับผม
จะจะไปดูสามร้อยแล้ว นะ
สามร้อยหรือค่า
โอเคกติกาก็มีว่า นี่นี่กล้อง นี่นะนี่มึงจินตนาการว่าเป็นไม้กระดานนะเว้ย ให้เราส่งตัวไปส่งตัวไป
เออ
ให้อยู่
ห้ามออก
บนเนี้ยสิบวิ
ห้ามเออ
ห้ามขาดห้ามเกิน
เกินได้
เออเออเออไอ้เหี้ยเขาการทำเกิน
เออเกิน เออเกินได้เกินได้เออ
ใครได้น้อยกว่าสิบวิครับโดนครับ
เออถ้าถ้าใคร ถ้าใครน้อยกว่าสิบวินะ
โดนอะไรวะ
กูว่าแล้ว
ใครน้อยกว่าสิบวิจะโดนอย่างงี้
อย่าโดนอย่าโยนเชือกเรียบร้อยนั่นไงไปแล้วหนึ่งหนึ่งใบ
สองใบ
ไม่เป็นไรครับผมเอาเลยสอง เลยสองไปนะ จะทำอะไรเขาทำไม่ได้
จะทำเหี้ย
ไปเอาเอาน้อยออกหาคน
เลิก
เช็ดปลูกไว้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงไม่เก็บไปไม่เก็บไป
เออเออ
โอเคโอเค
ปลูกปลูกไว้ก่อนเดี๋ยวมันขึ้นอีก
โอเคเดี๋ยวสองสองหน่วยแล้ว
เหี้ยเกิดมันเกิดมาสามคนอ่ะ
ฮะ
มันเกิดสามคนอ่ะ
แล้วกู
ก็แบ่งกัน
ขับซื้อ
แบ่งกันคนละครึ่ง
เดี๋ยวขับไปซื้อ
เออขับไปซื้อ
เฮ้ยเข้าไปซื้อด้วย
ขับซื้อได้โอ้โหเอาน้อยออกหาเอาน้อยออกหาคนสูงตัวคนแรก
ครับผม ว่าคุณ
โอ้น้อยออก
อ่าบอล
บอยคนแรกครับ
มันรู้ใจกันนะไอ้เหี้ย
น้อยออก เอาเหรอสอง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 
เออแต่กล้องเลยเนี่ย
คนท้าย
ไม่ต้องไม่ต้องแต่กล้องมันกากเลยเนี่ย
เออ
ไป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 
ไปครับคนแรกครับผม
เฮ้ยโทรศัพท์จับจับจับอะไรเนี่ยใครวะ
ครับไปนะขับมึงก็ได้ขับมึงได้กล้องอีกแล้ว
เราหลังเราหลังเขาปุ๊บจับเวลาเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งต้องใส่หมวกน็อกด้วย
เออ
ลืมบอกลืมบอกต้องใส่หมวกน็อกนะ
เพื่อความปลอดภัยครับผม
เพื่อความปลอดภัยและ
นี่เพื่อความปลอดภัยต้องใส่อย่างนี้
เฮ้ยกูไปกูไปกูไป
มีความปลอดภัยใส่อย่างนี้
อ๋อ
ใส่ด้านหลังดิ
เหยียบเส้นก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้ต้องให้อยู่ในเหลี่ยมบอ
เดี๋ยวนะครับ หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
เดี๋ยว
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย ทำไมกูคนแรกตลอดเลยวะจัด
แต่ความก็ไปเลยนะ
เฮ้ย
เอาเลย
ไปเลย
ยังยังเอาเลย
เอ้ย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 
เบาเบา
เจสเป็นว่ะ เป็นว่ะ ล้อหลังแตะล้อหลังแตะ
โอ้โอ้
เก้าวิ
ฮะ
เก้าวิเก้าวินะครับผม
เฮ้ย
ไม่เห็นหรอมั้ง
ถือว่าได้ราคาถือว่าดี
เห็นเห็นแล้วเออ
ราคาถือว่าดีครับ
นายบอลนายบอลได้ไปเก้าวินะครับผมไม่ถึงเกณฑ์กำหนดนะฮะ มาคนสองครับคนสอง
มันมีรับบอกว่า
อะ
แล้วมึงแก้รับรับรับบอกว่า
เดี๋ยวเอารอบแรกให้ผ่านก่อน
อ๋อได้
เมื่อกี้โดนตบซะมึนเลยบอลอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมึงอ่ะไอ้หน้าเหี้ย
ขอบคุณน้องมาดิ
แต่ฝึกวิธี
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ทำใบขับขี่มานี่หว่าไอตัวนี้เนี่ย
นี่แหละใส่แบบถูกวิธี
ปิดบัง
ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง
แจ๊ดแจ๊ดชนรถเรียบร้อยคันนี้
แต่
ใหญ่ด้วย
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่อุปสรรคของเรา
ไม่ใช่ของเรา เกมเราเกมอยู่ตรงนี้
แตกใหญ่เลย
ให้โอกาสสองรอบ
เออเออเออ
ให้โอกาสสองรอบนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดับเอาเริ่ม
เปลี่ยนใหม่ให้โอกาสสองรอบ สวย เฮ้ยงานดี เบาเบาเบา
แปดวินะครับ
โอ้ยไอ้ยี่มันแปดวิกูจะกี่วิวะเนี่ย
แปดวิ
โอ
นี่กูร้อด
ตามกูดีกว่า
กูรอดเก้าวิกูรอดเก้าวิกูรอด
กูวิเดียวพอละ
แม่งเอ้ยเกมพ่อแต่งใจ แต่งใจด้วยไอ้เหี้ย
มันเล่อเลย
ครับจะดูเปล่าไอ้
อ่ะ เพื่อเป็นอะไรให้ผมซื้อกางเกงใหม่นะกดไลค์กด subscribe ไป ดูผมทำใหม่นะทำได้แปดอยู่อะ
ไม่จัดล้อหลังไงแต่ตรงนู้นมึงบิดมึงดูรอยดิ
ไป
ยังยังล้อหลัง
let's go เริ่ม ได้เลย
ไอ้เหี้ยมาดีว่ะ
มาลีว่ะเย้ล้ม
แปดจุดเก้าเก้าแล้วครับ มากกว่าไอ้ดิว
เอางี้ดีกว่าใครน้อยสุดโดน
ไม่กี่ร้อยไว้ออกไปก่อนนะ
อ่ะก็เกมพอล้อออกไปกูก็หยุดเลย
เออเร็วเหอะกูเย็นดัก
เนี่ยแปดจุดเก้าเก้า
ไปเลย
เอ้ยเอาไว้เอาไว้มากกว่าไอ้ดิว้
เย
ไอ้ดิวแปดจุดเก้าเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่เอาไว้แปดจุดเก้าเก้า
เฮ้ยทำได้
เอ้ยไม่จะมึงจะมึงเอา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  เราดูล้อหลังอยู่
ไป
สิบวิไปเลยนะครับ
โอ้ย เฮียแม่งแม่งแม่งฉลาดไอ้เหี้ย มันออกตัวแล้วตรงนู้นแล้วอ่ะค่อยๆไหลมาค่อยๆไหลมา
ได้ได้ได้
เดี๋ยวรอบรอบแรกไอ้ดิวโดนใช่ป่ะ
แน่แน่อย่า
เออได้รอบสองใครโดน
อย่ามองดากฉันนะ
เดี๋ยวรอบแรกมึงรอบแรกมึงโดนนะนะรอบสองใครโดน หน่อยออกหน่อยออก ออก ออก ออก
ไป
เออคนแรก
คนแรก
กูคนสองอ้าว
สอง
ใช่
เย็ด เย็ด เพื่อแม่เพื่อแม่ นะครับ
มาแล้วมาฮะมาฮะ
ไปแล้วไปแล้วกูว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีนต้องอยู่พักเท้าดิ
อ่าหนึ่งวิหนึ่งวิ
เออเอี้ย
เอาใหม่ขอโทษ
ตีต้องอยู่
ตีนต้องอยู่พักเท้าดิ
เออเอาใหม่เอาใหม่เออ
ตีต้องอยู่ตรงมะพร้าว
โอ้เมื่อกี้เอาถูกว่าทำไมเยอะกว่ากูนะ
เออ
เออห้าม ห้ามหลุดออกจากพักเท้าอ่ะตีนอ่ะ กระสอบเขาอย่างนี้เลย
เย็ดเย็ด เฮ้ยล้อหลังยังไม่ออก
เดินไปเปล่า
เหี้ยไปบอกเลยว่ะ
เออสิบสอง
เอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้เหี้ย
รอบนี้มันดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ไปไปใครคนสองไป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 
ไอ้เหี้ย ที่ผายแหละ
นี่ฮะนี่ฮะป่าว่าได้รอบสองได้ไปสิบสองจุดห้าห้านะฮะ
รอบแรก
มาละมาละ
สู้สู้บอลสู้ตาย
มาครับผม
ไวเกินไวเกินไม่ได้หรอ
เริ่มครับเริ่มฮะเริ่มฮะ ฮะเริ่มฮะโอ้โหสามวิฮะผม
ไวเกิน
มาฮะสี่วิฮะ
เรียบร้อย
ไปละไปละไปละฮะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ฮะ
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ
เท่าไหร่
สิบวินะครับผม
ไอ้ไรกูยังไงของกูกูลาก
เดบอล
ช่วงต้นกูมาไวไปไอ้เหี้ย
เดบอลได้ไปสิบวินะครับผม
ยังไงของกูกูลาก
เราเมียคนเยอะสุดโดนเมา
มันตีเลยไอ้เหี้ย นี่ดูรอบนี้กูนะ
เออ
ยี่สิบวิอ่ะ
เออ เอ้ย นี่ ดูบทลงโทษมึงนะของสองอันน่ะของมึง
เฮ้ยดิวรอบนี้มีทางแก้ตัวนะ
สองใบนี่ของมึงแน่ไอ้เดียว
พลาดแล้วคือพลาดเลย ไอ้ที่ตรงนี้กูไปไวจัด
แต่ก็แพนไปหานักคู่แข่งครับ
แกยกอย่างเดียวเหี้ย ว่ากูโดนไงดิวแน่
แล้วจับเวลา
โอ้โหเสียจังหวะ
อ๋อมึงก็ไปเลยเดี๋ยวจ่ายไปเอง
เอาเลย เย็ด ของจริงอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว เย็ดเย็ด งานเข้าไอ้บอลแล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่
ไปปี
โอ้ยสิบสี่วิว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ก็อยู่ร้อนนะครับน้อง
เดี๋ยวเลย กูว่าลำนี้เป็นกูแน่เลย
ไอ้บอลเท่าไหร่ตอนแรกเก้าก็เป็นสิบเก้าให้บอล
อ๋อ ครับผมนะครับ
อะไร
เอ้ย เมื่อกี้มึงได้สิบ
ไม่ไม่รวมมันไม่รวมรอบแรกรอบแรกไอ้ดิวโดนไปแล้ว
เออมันเออเออใช่ไม่ต้องลงแล้วกูได้เยอะแล้วสิบสี่วิแล้วมาตอนนี้รอบเนี้ย
ไอ้ดูก็โดนใบหนึ่งก็อีกใบ
ก็ไม่ได้เป็นไรเออกูสิบสี่วิตลอดเนี้ยทำไมอ่ะ
ลิ้นบานลิ้นบาน
อีกใบหนึ่งจะเป็นของใครนะของคนนี้
ไอ้เอ้ยกูว่าไอ้เขียวเขียวไงไม่รู้อ่ะ
วันละเท่าไหร่
กูได้สิบ
สิบ
ทำไมเป็นสอง
มึงอ่ะ สิบสองสิบสี่
เหี้ยกูไม่เบสแล้วล่ะ
ชนะ
เดี๋ยวกูว่าก็คือก้นนะ
เร็ว
เอายังไอ้เหี้ย
เอาเลย
เอาเริ่มเฮ้ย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 ซ้ายขวาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยอีกอีกอีก
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วหลุดออกแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ยกดกดไอ้เดียวกดจุด
เรือเรือเรือ
ไอ้เดียว
เก้าเก้าเก้า
โอ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่เก้าวิเก้าวิเท่ากัน
อะไรกูฟิล์ม
อะไร มาที่ก่อนมาที่ก่อนออกก่อนถึงเส้น
ใจ
เออ
ก่อนที่ใจ
ให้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 โอกาสมันเปล่า
เท่าไหร่มึงอ่ะ
อะไร รอบแรกรอบสองไม่รวมกัน
อ๋อโดนไหม
อ๋อเดี๋ยว
โดนด้วยกันโดนอะไรวะ
นี่ไง
มึงพูดกันมาเองไหมเนี่ย
ทำไมวะ หมอคิดก็ยังโดน
ไอ้วันจับมือเรา
รอเจอ
เอาคนละฟอง
ไอเดี๋ยวมันบอกแต่ตอนแรกก็ไม่เจอกัน
ชิบหายล้างล้างล้างหัวที่ไหนวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อน
เย็นนี่
บำรุงบำรุงผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ผู้แพ้จะบอกบอกกับท่านผู้ชมหน่อย
เออกล่าวกล่าวคำกล่าวคำอำลาก่อน
ไม่เป็นไรครับ
ทำอยู่ครับผม
เดี๋ยวเราเพื่อนหอยคิดครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้กางเกงผมด้วยนะฮะ
กดไลค์หนึ่งไลค์
ช่วยกัน กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ
มันจะได้เอาตังค์ไปซื้อกางเกงครับ
เกมผมก็ไปเหมือนกันนะฮะ
ได้ครับผม โอเคนี่คือการบทลงโทษคะแนนน้อยที่สุด
ทำเลย
ใครก่อนใครก่อน
กูรอบแรก
พร้อมกันเลย
พร้อมกัน ไม่ต้องตั้งตัว
เดี๋ยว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 
แหวกแหวกแหวก
แตกแล้วนะเยลเยลเยลมันคือเยลครับ
เออแหวกแล้ว เจ๊ไอ้จัดเยียวเหี้ยอะไรล่ะ
อ๋อ แยกผิดแยกผิด
ก่อนกูก่อนกูก่อนเลย
เออไอเดียวก่อนเลยเดียวก่อนเลย
อย่าหน้านะอย่าหน้านะ
เอาตัวตัว
เออเอาหัวกลางหัว
หนึ่งเฮ้ยหลบดีเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาไม่แตกปลา
ปลา
โดนเดี๋ยวโดน
ไม่แตก
ปลาไม่แตกปลาไม่แตก
ไอ้ให้สัญญาณเลยนะ
ปลาไม่แตกหัวแตกหัวแตก
ดังลึก ปั๊บเจ็บด้วย
ปลาหัวแตก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เลยว่าไม่แตกแตกไม่แตกอ่ะ
เออเอาเอาเอาดิเอาดิ
มันไม่เปื้อน
เออเอาดิ
เออ มึงไม่รูดด้วยอ่ะ รูดให้ปัดปัดผมปัดผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 คนทำโทษอ่ะมันต้องทำได้ทุกอย่างดิ
เหม็นนะ ลมหัวดีกว่า
เดี๋ยวแล้วหนึ่งนี่ครับคนที่สอง
เอากูเน้นๆเลยกูไม่ซีเรียส
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ
นี้ดิก็ลูบลงมาข้างล่างเลย
เอาไม่เอาตรงนี้แน่
เออ หล่อนะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยน่าเกลียด
เรา
คลิปไปคลิปเฮ้ย
เรามีไหนได้อะ
เฮ้ยเราไปคลิปเราไปคลิป
หมดอารมณ์แล้ว
ครับผมสำหรับการ
เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเยียวเท่ว่ะซื้อจากร้านไหนมาวะ
ฮะ ฟองฟองละห้าบาท เฮ้ยเหี้ยรักษาสิวได้นะ
ครับผม ครับก็จบกันไปแล้วกับการทดสอบ
แบนเลยเชียว
อะไรนะ
มือกูดิ
ทำใบขับขี่แบบ
ทรงตัว
เออการฟองตัว
ทรงตัว แบบสไตล์ANONAนะครับ
ต่อไป
ถ้า
จะมีอะไรอีกก็
รอติดตามเอา
พูดไปดิมึงก็พูดไปดิ
ต่อไปมีอะไรอีกก็รอติดตามเอานะครับผม
มาใต้อยู่
สำหรับวันนี้
แก้สิวได้เลยเว้ยจริง
ANONA
กูรอมานานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไร
ร้องไห้เลย
รอให้ผู้คุยเสร็จก่อนเดี๋ยวเข้าปิดคลิป
หน้าใสขึ้นบานเลย
ฝากกดไลค์
ดู ดูหัวดิก็เหมือน
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปใหม่อย่างพวกน้องๆเรา ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
เหี้ยแล้วบอกผมพลาดได้ไงวะ ฮะ
ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
แล้วบอกผมพลาดได้ไง
subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้
นี่รอยเป็นยาง
ขอให้พวกมันกลับไปล้างหน้าล้างตาก่อนส่วนพวกเรา
อะไรอ่ะ
หาไงอ่ะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ